เพิ่งมาลองปลูกไร่กว่าๆเขามาผสมพันธุ์แม่หอมนิลกับมะลิ105จะออกนุ่มหวานหอมใหม่ๆก็ขายลำบากหน่อยเพราะว่าคนตลาดบ้านเราเขาไม่ค่อยรู้จักกันขั้นแรกก็แจกเขาก่อนค่ะข้าวปลอดสารก็คือว่าเราไม่ใช้พวกเคมีทั้งสิ้นตั้งแต่เริ่มทำนา คนในครอบครัวเราสำคัญกว่าเราเองเราทำนาเองเรายังไม่กินเรายังให้คนอื่นกินเราคิดว่ามันจะได้บุญตรงไหน บาปอยู่ที่ใจเรานี่แหละ คือว่าเราก็เหมือนกับฆ่าเขาทั้งเป็นฆ่าคนไทยด้วยกันนี่แหละ เชื่อมั่นค่ะ เพราะว่าของเรามีพร้อมพ่อหลวงเราสร้างไว้ทุกอย่างแล้วก็ทำเพื่อทุกๆคนพ่อหลวงคะวันนี้หนูทำได้แล้วคือว่าสร้างจริงๆสร้างมากับมือแล้วก็ทำอย่างที่พ่อเคยทำมา รักในหลวงค่ะ